คลิปนี้จะสอนการเข้ารหัสคลิปวิดีโอที่ตัดต่อในโปรแกรม Camtasia Studio 7 ไปเป็นไฟล์ mp4 หลังจากที่ตัดต่อคลิปวิดีโอเสร็จแล้วให้คลิกไปที่ Produce and Share เลือกไปที่ Custom Production Setting คลิก Next เลือกไปที่ mp4 FLV SWF แล้วก็คลิก Next มาที่การปรับแต่งในส่วนของคลิปวิดีโอ ว่าเราจะ ให้มีตัว controller หรือว่าตัวควบคุมหรือไม่ ถ้าในกรณีที่เรา จะเอาตัว controller เนี่ย เราก็มาเลือก เป็น Express Show Overlay Control Classic ในกรณีที่ต้องการจะสร้างเฉพาะไฟล์ mp4 อย่างเดียวก็เลือกไปที่ No Control เมื่อเลือก Controller เป็น No Control เนี่ยก็จะได้เฉพาะไฟล์ mp4 อย่างเดียว จากนั้นก็มาเลือกที่ไฟล์ Format เลือกเป็น mp4 Video Size ก็มาเลือก ความละเอียดของวิดีโอ ไปที่ Flash Option ก็จะเป็นตัวเลือกของการเข้ารหัส อย่างในวิดีโอนี้ก็ Frame Rate ว่าจะให้ Frame Rate ของวิดีโอนั้นเท่าไหร่ คือถ้า Frame Rate มาก วิดีโอก็จะใหญ่ไปด้วย ควรใช้สักประมาณ 15 Encoding Mode ก็ เป็นการปรับตัวเลือกของการเข้ารหัสว่าจะเอาแบบไหนจะเอาแบบ คุณภาพหรือว่าจะเอาแบบ bitrate ถ้าเลือกคุณภาพ ก็เลือกไปที่ Quality จากนั้นก็ไปปรับว่าจะเอา Quality เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า ชัดมาก ขนาดของไฟล์ก็จะใหญ่ไปด้วย เลือกสักประมาณ 70 ไปที่ Audio เราจะต้องทำเครื่องหมายถูกหน้า Encode Audio ด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ทำเมื่อเวลาเข้ารหัสเสร็จเนี่ย คลิปเราจะไม่มีเสียง ในส่วนของ Bitrate แนะนำว่าควรใช้สักประมาณ 96 ขึ้นไป ถ้ามาตรฐานทั่วๆไปก็เป็น 128 ถ้าเลือกต่ำ ไฟล์มันจะเล็ก แต่ว่าเสียงนั้นจะไม่มีคุณภาพ จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค แล้วก็คลิก Next คลิก Next ตั้งชื่อ Production Name เข้าไป ให้มาดูที่ด้านล่าง เมื่อเราไม่ได้เลือกตัว Controller เนี่ยเราก็จะได้เฉพาะไฟล์ mp4 เท่านั้น คลิก Finish เพื่อทำการเข้ารหัส หลังจากที่เข้ารหัสเราก็จะได้ไฟล์ mp4